ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและท่านผู้รับฟังทั้งหมดวันนี้ก็เป็นรายการของที่สิบแปดธันวาคมสองพันห้ารอยชามที่เอ็ดเหมือนกันแต่รายการนี้ขอให้ชื่อเรื่องว่านางเทพธิดาปูทะเล สำหรับเรื่องเทวดาก็ดีสวรรค์ก็ดีมโนสโลกพมโมโลกก็ตามนารกก็ตามพระพุทธเจ้ายอมรับรองอาตมาก็บวชเข้ามาจากพระไตรปิฎกก็ยอมรับนับถือว่าพระิตไตรปิฎกพูดถึงพบต่างๆให้ถูกต้องยืงบวชเข้ามาดังนั้นวันนี้และต่อไปนี้ขอพูดตามความจริงในวิชาความรู้ของพระพุทธศาสนา แต่ใครจะกล่าวโจทย์โทษตรวจความผิดก็ตามใจในเมื่อไม่ผิดจะหาว่าผิดก็ต้องแยกพักแยกพวกกันอยู่เป็นทร์ิสิระอาการนี้ตั้งใจมานานแล้วว่าถูกรบกวนหนักเมื่อไรจะแยกพักทันทีเพราะว่าเวลานี้และเวลาไหนาก็ตามไม่เคยยอมรับความจริงกัน ความจริงมีอยู่ในศาสนาเขาองค์สมเด็จพระบรม,มครูแต่ว่าถ้าใครพูดความจริงหาว่ามีความผิดแล้วก็คนที่เป็นมิจฉาทิฏฐิละ่ะถูกอยู่เสมอหรือสวรรค์มีจริงบอกว่าสวรรค์ไม่มีนรกมีจริงบอกว่านรกไม่มีตายแล้วมีสภาพศูนย์อันนี้มันเป็นศาสนาเขาเดรัจฉถีแต่พราหมณ์บางพวกก็ยอมรับว่าสวรรค์นรกมีจริง เรื่องนี้ปรารบให้ทราบมาดีว่าใครพูดไว้ก่อนพูดแล้วถ้าเรื่องเกิดจริงก็ทำจริงตามนั้นเพราะว่าบรดนีเวลานี้บรรดาททางพุทธบริษัทหลายท่านมีมากด้วยกันสามารถเจริญกรรมฐา,านในส่วนของวิชาสามบวกกับปัญญาหกอันนี้เป็นความรู้ในพุทธศาสนาพระนควรจะรู้ทุกองค์ ไม่ใช่ว่าพระจะพนั่งคัดค้านวิชานี้วิชาของพุทธศาสนาสุขวิบาลโกโตีวิชโชชละปิญโยปิสัมพิทัพปโตพระมีความจำเป็นต้องรู้ในเมื่อพระมีความจำเป็นต้องรู้ก็ไม่น่าจะสงสัยถ้าไม่รู้ก็แสดงว่าท่านไม่สนใจในพุทธศาสนาจริงมันเป็นวิชาความรู้ที่ไม่หนักนัก แม้แต่เด็กนักเรียนก็ทําได้เป็นนว่าที่พูดอย่างนี้พ่อะไรเพราะว่าตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเทวดาและนางฟ้าปัจจุบันก็เดี๋ยวจะหาโอุตริมาลดสถรมกันอีกอันนี้ไม่เป็นไรอย่าลืมนะโจทย์กันมา่อไรายแยกพวกกันเมื่อน,นั้นหมดเรื่องโราณกันไป <c oughs> บอกกันไว้ก่อน ถ้าสงสัยคนจะไปฝึกฝนให้ดีทําให้มันได้เขาทำมันได้เยอะแยะไปอย่าโมัวติกดกระดายนจนเพลินไปสิติดอารมณ์ของใจไว้บ้างจะมีประโยชน์ขอกล่าวถึงเรื่องนางเทพดาภูทะเลขณะที่นั่งอยู่กับท่านปัญญาสิกขาเทพบุตร <c oughs> <c oughs> ก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงประมาณแปดคน รับจริงๆแล้วได้แปคนจริงๆรูปร่างหน้าตาสะสวยงดงามมากผิวพรรณผ่องใสเครื่องประดักก็สวยเธอมองหน้าแล้วก็ยิ้มยิ้มแต่มีคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้อัตมาที่สุดเธอมองหน้าไม่ละก็สงสัยว่าเราจะเกิดมีแฟนบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสตทวโลกได้ยังไง <c oughs> คำว่าแฟนนี่เขาแปลว่าคลั่งเราจะเกิดไปคลั่งกับนางฟ้าบนสวรรค์และดาวดึงก็เป็นไปไม่ได้าะสภาพของคนพูดอยู่ในสภาพเหลาเย,ยแต่เวลาที่ออกจากประยากายมันก็ไม่เหลาน่ะตอนนี้วันดาน,นางฟ้ากับคนมันรักกันไม่ได้มันแต่งงานกันไม่ได้ เวลาไปนั้นก็ไปโดยธรรมถ้ามีนิวรน,นิดหนึ่งก็ไปไม่ได้ต้องละนิวรณ์ให้ได้แน่นอนเฉพาะเวลานั้นทําจิตให้สะอาดไม่เกาะในรมต่างๆในเมื่อมีรมผ่อนสายดีแล้วมันก็หลุดไปเองไม่ต้องบังคับให้ไปมันไปเข้ามันเองในเมื่อไปด้วยสภาพจิตผ่อนใสาอารมณการมารมมันก็ไม่มี แปลว่าบเบื้องหลังของหญิงปลคนมีภาพแปลกความจริงสวรรค์ชั้นดววาวดึงนี้ก็มามากมาบ่อยแต่ไม่เคยภาพเห็นภาพอัศจรรย์แบบนี้มันเป็นภาพหญิงคนหนึ่งอยู่ไกลออกไปประมาณทักสองเส้นเป็นภาพใหญ่มากสีเนื้อดำแดงค่อนข้างดำอ้วนใหญ่หน้าตาหน้าเสียหน้ากลัว ในความรู้สึกว่าภาพนั้นเป็นภาพของนางยักษินีจึงหันมาถามท่านปัญจสิกขาทบุตรถามว่าบนเมืองสวรรค์นเนี่ยมีภาพประเภทไม่สวยอย่างนี้เหมือนกันหรือ <c oughs> ท่านปัญจสิกขาทานบอกว่าไม่มีปกติไม่มีก็ถามว่าฉันขึ้นมาทุกครั้งก็ปรากฏว่าไม่มี แต่วันนี้มันมีมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง <c oughs> ท่านปัญจสิกขาก็บอกว่าหญิงแปดคนนี่ที่เป็นนางฟ้าอยู่เวลานี้ที่ท่านเห็นเป็นคนที่มีบาปอยู่เบื้องหลังในก็หมายความว่าในระยะต้นสร้างบาปไว้มากแต่ว่าไม่ถึงอนันตริยกรรมเพื่อกมไม่หนักเกินไป ว่าตอนใกล้จะตายด้วยช่วงหลังของชีวิตทํากําลังใจเป็นสัมมาทิฏฐิรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาียกว่าเอากำลังความดีลบความชั่วไว้ชั่วขณะหนึ่งเวลาที่จะตายจิตใจก็เกาะความดีในที่สุดก็มาเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสิวโลกก่อน แต่ได้ว่าบาททยังติดตามอยู่ถ้าเธอต้องจุดติพระาาสวรรค์ท่านเดาดึงเมื่อไรแล้วก็ไม่สร้างความดีไว้เพื่อการป้องกันนั่นถึงหมายความว่าบาทต้องดึงเธอทั้งหมดลงอาบายภูมิทันที <c oughs> นี่ระบรรดาท่านพุทตบริษัทคือท่านผู้อ่านฟังแล้วอ่านแล้วก็จงคิดตาม ว่าตามที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตเตสังขริเตท,ทุกติปาฏิคังขาถ้าเวลาจะตายจิตใจไปอกุศลแล้วเศร้าหมองนิดหน่อยไปอาบายภูมิทันทีจิตเตะปริสุทธิ์เทสุกติปาฏิคังขาก่อนจะตายแม้แต่จิตใจผ่องใสเน้นได้ข้อมูอกุศลน,นิดหน่อยก็ไปสวรรค์ทันทีกลัวค,ความวาหญิงทั้งแปดคนนี้มีบาปหนัก แต่ว่าไม่หนักถึงอนันตริยกรรมอาเดว่าเธอเอาจับกําลังบุญไว้ที่หลังภายหลังก่อนจะตายต่อจากนั้นไปก็หันไปถามนางเทพธิดาปูทะเลถามว่าน้องหญิงอยากจะทราบว่าสมัยที่เป็นมนุษย์เธออยู่ที่ไหนเธอก็ตอบทันทีว่าจําฉันไม่ได้หรือ ก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นขอดูภาพเดิมภาพเดิมของของเธอบันดาท่านผู้ฟังเป็นคนรูปหล่อจริงๆแต่หล่อประเภทที่ยังไม่ได้ขัดนัด่นก็หมายความให้ดูของที่ก็หล่อใหม่ๆยังไม่ตกไม่แต่งไม่ขัดกันเปยังไงเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นคนแก่อายุจริงๆก็ประมาณตั้ห้าสิบปีเศษใกล้หกสิบปี ผิวเนื้อดำแดงค่อนข้างดำร่างใหญ่เถอะแธอถาถามเธอว่าลูก่นของเธอเป็นอย่างนี้หรือเธอมีสามีหรือเปล่าเธอก็ตอบว่ามีก็เป็นนั้นว่าคนที่มีสามีแสดงเคยเป็นคนสวยเพราะว่าถ้าไม่มีชายใดเห็นว่าสวยเขาก็ไม่ดึงเธอไม่รับเธอมาเป็นพัญยาขอดูภาพต้น เธอก็เห็นตั้งแต่สมัยเธอเป็นเด็กแล้ก็เป็นสาววัยรุ่นเป็นสาวโตสาวใหญ่แต่งงานวงความร่างกายของเธอมาเปลี่ยนแปลงตอนอายุใกล้สี่สิบตอนเป็นเด็กก็เป็นสาวรุ่นเป็นสาวโตก็ตามรูปร่างหน้าตาดีสรดทรงดีผิวพรรณก็รู้สึกว่าจะไม่ดำที่เนื้อดำแดงเคลี่ยง แต่ว่าอาชีพของเธอเธอเป็นคนจนเวลานั้นอาชีพจริงๆก็คือหาปูทะเลจับปูทะเลมาขายปูทะเลจับมันได้ก็ต้องมัดแล้วก็ทําอะไรบ้างก็ไม่ทราบมัดมัดหนยเก่งซะด้วยจับปั๊บเดี๋ยวมัดปุ๊บจับปั๊บมัดปุ๊บแม้จะเป็นเด็กก็คล่อง ถ้าอย่างคนพูดจะไปจับปัง้งเขาดินมีความหวังว่าปูทะเลงับเอาเอากั้มนีบตายแน่เธอเข้งแค่ได้แล้วก็มาขายเป็นสาวก็ทําอย่างนั้นแต่งงานแล้วก็ทําอย่างนั้นมาเปลี่ยนแปลงเอาจริงๆเมื่ออายุสามสิบปีเศษตอนอายุสามสิบปีเศษที่มีทุนอยู่บ้างไม่จับปูแล้ว ขายปูได้กำไรพอสมควรเป็นคนซื้อปูมาขายเป็นว่าการซื้อปูมาขายก็ปูที่เขาจับมาแล้วถูกมัดแต้เธอก็คุมเพื่อการขายบันดาท่านหันไหลก็ลงนึกดูว่าสภาพถูกมัดกระดิกระเดี้ยไม่ได้แบบนั้นมันจะมีการทรมานมีการเจ็บการปวดการมื่อยขนาดไหนทรมานขนาดไหน สภาพของปูทะเลก็มีสภาพแบบนั้นเหมือนกันก็สรุปแล้วว่าเธอทําบาปมาอย่างหนักนี่บาปที่ติดตามมาที่พระเป็นภาพภาพนางยักษินีโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนั้น <c oughs> แต่นนี้ก็มาตอนหลังอายุเข้าสี่สิบปี ต่ความจริงในตอนระยะต้นๆตั้งแต่เด็กมาเป็นสาวมาสาวเล็กสาวใหญ่ไม่มีแต่งงานแล้วก็ตามบุญเธอก็ทําบ้างแต่คุณบุญทําแบบผิวเผินจริงๆนั่นก็หมายความว่าใส่บาตรบ้างน,น,นานๆเขาใส่ครั้งน,น,นานๆเขามีเท่ก็ไปฟังบ้างแต่ไม่ได้ตั้งใจนักเขาทําบุญเลี่ยไรยก็ทําบ้างแต่ไม่ตั้งไม่ได้ตั้งใจมาก ทำรประเภทปัสาวห้ผ่านคนไปดัง <c oughs> น,นั้นท่านอย่างหลายที่แจกดีกาเพื่นทราบว่าคนที่เขาทำบุญตามดีกามามันจำใจทำกันมากแต่ก็ได้บุญถึงแม้จะได้บุญไม,มไม่เต็มไม่เต็มหน่อยอย่างชาวบ้านเขามีข้าวหนึ่งกระมังได้บุญเต,มมเต็มไม่เต็มหน่อย เราได้บุญไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็มหน่วยได้ค่ดได้มีข้าวหนึ่งจาน <c oughs> ก็ยังดีก็ไม่มีเลย <c oughs> ตัวความว่าเธอทํามาต่อเมื่อมามายุสี่สิบปีเสร็จ <c oughs> ก็มีความรู้สึกว่าอาชีพเดิมทั้งหมดมันบาปทั้งหมดบังเอิญมีพระที่น่าเคารพท่านหนึ่งท่านอธิบายให้ฟังพระใกล้บ้านเป็นพระหลวงตาท่านอธิบายฟังว่าการทําแบบนี้มันบาป ต่พระหลงตานั้นก็เป็นพระที่ไปรับบาทประจําผ่านอยู่เสมอในที่สุดก็ละจากอาชีพนั้นมาเป็นอาชีพรับย่างอย่างอื่นที่ไม่เป็นบาปตอนหลังเนี้ตั้งหน้าตั้งตาทําบุญแต่ความจริงหน้าขอบคุณหลวงตาองนั้นท่านและมารยะใกล้จะตายสี่เดือน ธอก็มีโอกาสมาที่วัดท่าสูงเธอล่ฟังนะบุญใหญ่เธอทํามาเป็นโอติใส่ปก็ทํามาฟังเทศก็ทํามาใครก็ไปเไรื่อยรก็ให้ทํามาเรื่อยๆจิตใจเป็นบุญ่อสลที่มาวัดท่าสูงนี่ก็มาเป่ายางกรอบพิษเห็นวัดเขาก็ชอบใจเขาคิดในใจว่าวัดสวยๆแบบนี้หายาก เธอก็ไปสนใจมนดกแก้วที่ปิดกระจกทั้งั้นนอกข้างในสนใจมากเข้าไปนั่งไหวพระดูภาพพระก็ชอบใจเห็นมนดก็ชอบใจมีจิตใจสดชื่นไปนั่งนานจงกว่าจะได้ถึงเวลาเป่ายางกบเพชรก็ไปรับยันเมื่อไปรับยันตอนเชา้ชาสี่โมงเช้าแล้วรากรถเขาประกาศว่าเขาจะออกสี่โมงเย็น ก็มานั่งปออยู่ที่มนดกแจ้วตามปกติสดชื่นมากจิตใจจับที่นั่น <c oughs> ต่อมาได้ทราบข่าวว่าที่ซอยสายลมมีพระวัดท่าสูงไปสอยกรรมาฐานที่นั่น <c oughs> เธอก็ไปไปกับเขาด้วย <c oughs> ไปเจริญกรรมาฐานวันแรกเธอบอกว่าภาพพระที่มองเห็น เวลาลืมตาเวลาหลับตาแล้เปลี่ยนพระใหม่พระองค์นั้นไม่เห็นเป็นพระปูไปบรรดาปูที่คานโย,ยเย,ยที่เธอจับมาก็ดีกําลังภาพมัดปูก็ตามขายปูก็ตามนั่งขายปูก็ตามรวมความว่าภาพนั้นปรากฏเต็มไปหมดจะมองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นพระ <c oughs> เห็นแต่ปูแทน ในที่สุดลืมตาทิ้งภาพปู่ลืมตาดูพระใหม่เห็นภาพพระแจ่มใสดีสดชื่นก็ลืมตาแบบนั้นนนานหน่อยก็หลับตาปุ๊บเมื่อหลับตาไปทีแรกก็ปรากฏเห็นปูอีกเป็นอันว่าวันแรกของการเจริญกรรมฐานคือเป็นวันเสาร์ไม่มีผลเป็นพระมีผลเป็นปู่ทะเล เอ้ก็เศร้าสลดใจ <c oughs> ต่อมาเรื่องการอุทิศส,สนงุศลพระท่านแนะนำบอกว่าให้พยายมและที่พระเจ้าเป็นพยานในการบำเพ็ญกุศลถ้าท่านอธิบายว่าปอินพยายมเ่าบอกว่าถ้าใครทำบุญไว้ด้วยเราที่สงังสศลให้ฉันเป็นพยานถ้าบาังเอิญที่จะผ่านสนักฉันการสอบสวนเรื่องบาปก็ไม่มี ฉันจะเป็นประญ,ญาณให้เพราะบุญมีอยู่จะส่งไปสวรรค์ก่อนเธอก็บอกดีใจถ้อยคำนี้เวลาท่านนำมูทิส่งสนก็สดชื่นมากตั้งใจจริงๆเพราะว่าเจ้าปูเป็นเหตุยังไงยังไงไม่ขอลงนรกแน่ <c oughs> <c oughs> เนื้อคิดในใจว่าแต่ขืนลงนรกเสียท่าปูปูมันตามอนีก็แน่มันปูเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมืน่น เจ็บตายเธอไม่ได้คิดถึงไฟคิดถึงปูอย่างเดียวแล้วก็กลับบ้านคืนนี้ก่อนที่จะกลับบ้านตอนนั้นก็ถวายสังฆทานก่อนพอเสร็จจากการอุทิศสงสนแล้วก็วิ่งแรกก็ไปหาจุดสังฆทานจาชุดใหญ่ห้าร้อยแปดร้อยพันสองพันก็สตังค์ไม่มีมีสตังค์ผสมเสียได้ร้อยบาทเอาชุดหนึ่งร้อยเถอะ ก็ชุดหนึ่งร้อยมาวันรุ่งขึ้นไปใหม่ตั้งใจว่าไปที่แรกจะถวายสังฆทานท,าทันทีชุดหนึ่งร้อยบาทก็ทำสังฆทานชุดหนึ่งร้อยบาทชุดเล็ก <c oughs> แล้วก็ฟังการคุยไปนั่งดูพระพุทธรูปไปตัดสินใจวันนี้จะไม่ยอมให้ปูเข้ามากวนใจจะขออยู่กับพุทธรูปหลับตาบ้างลืมตาบ้างใครจะคุยยังไงก็ช่างสนใจพุทธรูปอย่างเดียว ว่ตอนกลางคืนเจริญกรรมฐา,านเสร็จก็ถวายสังฆทานอีกครั้งแต่ว่าตอนคืนที่สองปรากฏเวลาหลับตาปูกับพระแย่งกันวันเดียวภาพภาพพระเกิดขึ้นบ้างเห็นภาพปูบ้างภาพพระบ้างภาพปูบ้างสลับกันเธอก็ดีใจว่าวันนี้พระสู้กับปูแล้ว <c oughs> ปูกับพระสู้กันปูแพ้ปูเกิดขึ้นมาน้อยภาพเห็นภาพพระมากเห็นภาพปูน้อย ต่อมาวันนี้สามทำอย่างนั้นอีกวันนี้ชนะเด้ขาดปูไม่ปรากฏเห็นพระอย่างเดียวไปถึงแล้วปั๊บไม่ต้องการอะไรทั้งหมดตั้งหน้าตั้งตาใจตา,ตาจ้องภาพพระพุทธรูปกับพระสงฆ์ที่พูด <c oughs> เอาสองพระพระนี่ขับปูกรุ <c> ้ม <oughs> ค,ความว่าได้ผลวันนี้ปูไม่ปรากฏใช้พระพเอาพระพุทธรูปด้วยเอาพระสงฆ์ด้วยช่วยกันขับปู มองลีลาของพระสงฆ์ที่นั่งมองลีลารพระสงฆ์ที่พูดบ้างจำลีลาพระจำภาพพระพุทธรูปบ้างดูสองอย่างอย่างไหนเหลือนจับอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแทนวันนี้ชัดเห็นน้าภาพภาพพระพุทธรูปเห็นน้ำภาพพระสงฆ์ปู้ไม่เกิดเธอโดยจะดีใจมากก็ลงความว่าทาอย่างนี้มาได้สามครั้งวาระที่สุดของชีวิตของเธอก็มาถึง เวลาที่มันจะตายจริงๆอาการป่วยวยก็สองกระแสะมาหลายวันมันปวดศีรษะบ้างแน่นหน้าอกบ้างเสียดท้องบ้างเป็นปกติแต่ในเวลานั้นก็ตั้งใจภาวนาบอกพุทโธนึกถึงภาพพนระกับภาพพระสงฆ์ที่เคยเห็นภาพก็ชัดเนจนแจ่มใสเป็นบางกำลังบางที่มันปวดมากภาพก็หายไปเมื่อคลายหน่อยก็ปลายกวจิตเห็นภาพแต่ใจไม่ยอมปลด มันจะปวดยังไงก็ตามตั้งใจนัมมะพะทะบ้างพุทธโธบ้างสังขารเหภาพจับภาพประสงค์บ้างจับภาพประพุทธบ้างสลับกันในที่สุดเธอก็ตายเวลาจะตายเธอบอกไม่มีความรู้สึกว่ามันจะตายมันเป็นในพางฟืความรู้สึกรูปหนึ่งอาการปรากฏี่แรกว่าอืดเสียดมากอาการอืดเสียดหายไป มึอง,งงให้ปลายจิตเป็นสุขอารมณ์เป็นสุขมากมีความเยือกเยน็นมีความสบายใจจับภาพพระพุทธรูปภาวนาว่าพุทโธเดี๋ยวก็พุทโธบ้างเดี๋ยวก็นามะปะทะบ้างก็ตีกันสองอย่างแต่ไม่เป็นไรก็เป็นขุนทั้งหมดภาพพระก็เกิดมีสภาพแจ่มใสสดใสขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นตามลำดับเป็นทองรามขึ้นในที่สุดพระยิ้ม เป็นภาพพระพุทธรูปยิ้มเธอก็มีการสดชื่นตอนนั้นเองบรรดาท่านผู้ฟังและท่านผู้อา่านมาตอนนี้เธอคุยกว่าก็มีความรู้สึกวูบเหมือนก็ตกจากที่สูง <c oughs> ได้มีความรู้สึกอีกทีหนึ่งมาอยู่บนวิมานบนสวรรค์ขั้นเด่วไปถึงสถิวโลกวิมานของเธอจ่มใสมากสดสวยมากแพรวพรายเป็นยักษ เป็นสีน้ำมันกา๊าซเป็นเพชรสีน้ำมันกา๊าซไม่รู้จะบ,บายยังไงเพาะว่าขาวไม่ใช่เป็นใสนะถามเธอว่าที่ได้วิมานอย่างนี้เพราะอะไรเธอตอบทันทีว่าเพราะสนใจในมนดบแก้วแในพระพุทธรูปในมนดบแก้วถามว่าไปในมนดบก,กี่ครั้งเธอบอกไปสามครั้งติดใจ เวลามีงานก็ไปยาปกติก็ไปเวลาไปต้องขึ้นบันดกก่อนไปนั่งหน้าพระภาวนาให้สบายตัดภาพปูทิ้งไปพระแทนดูภาพบันดกก็ชอบใจอันนี้เป็นปัจจัยให้ได้วิมานแก้วสามากสว่างมากถามว่าเธอมีนางภาพเป็นบริวารเท่าไหร่เธอมีนางภาพเป็นบริวารและมีเทพบุตรบริวารเทก็ยิ้ม เธอบอกว่าไม่มีเทวดาเป็นบริวารเจ้าค่ะมีแต่นางฟ้าเป็นบริวารน,นางฟ้าที่เป็นบริวารน,นั้นมีสี่พันคนเรื่องประดับประดาก็มากเขาทำโดวยทว่าเขาบอกเอว่าอยากจะเองนีิมานก็ปรากฏว่าเวลานั้นมีมานลอยมาในเมืองสวรรค์นี่แปลกบรรดาท่านผู้ฟัง บ้านเรามีบ้านยกบ้านไปไหนไม่ได้แต่ประเทศอเมริกาเขามีบ้านใส่รถยนต์ไปได้เขาลากไปได้ตั้งตอนใช้รถลากแต่ว่าวิมานบนสวรรค์บ้านบนสวรรค์นั้นไม่ต้องลากเพราะต้องการอยาเจะวิมานวิมานก็ลอยมาท,าทันทีนางฟ้าทั้งหมดหน้าตาแจ่มใสามากวิมานของเธอเติกโตมากไม่มีความสว่สวาง,สว,าง,ส,วางสว่างสว่างสว่ามาก ก็ถามเธอว่าเธอมีความรู้สึกยังไงเรื่องบาปเกา่เาเวลานี้ภาพนางยักษินียังปรากฏอยู่เธอก็บอกว่าทราบภาพนางยักษินีน่ความจริงไม่ใช่านางยักษินีจริงเป็นภาพที่แสดงออกมาท่านปรากฏนี่เองเตมปกติฉันไม่เห็นแต่ก็ว่าภาพนั้นควรจะเป็นพยานให้ท่านทราบว่าฉันยังเป็นคนมีบาป ถามเธอว่าเธอทราบไหมถ้าหมดบุญเกาสวรรค์ชั้นดาวดึงสติวโลกเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าทราบ,อราบขอจะเอาฉันไปไว้นรกชั้นที่ห้าถ้าถามเธอว่าจะไปไหมเธอก็ตอบว่าที่ไปซอยสายลมพระสอนบอกว่าให้หนีปณิพานธ์เวลานี้ท่างก็ตั้งใจปณิพันธ์จะไปฟังเทศจิพจุลามุนีจีสถานเสมอ แล้วก็ที่บรรดุกมพูศิลาอาชว่าที่ประชุมเทวสภาก็มีหลายวาระที่เทพที่บรรดาพระโพธิสัตว์ท่านมาเทศวันไหนพระโพธิสัตว์ไม่มาไม่ว่างเขาไปอินทห้เขาเทศแทนท่านเทศสงเคราะห์ให้เทวดาทุกคนบำเพ็ญกุศลต่อให้ทุกคนมองดูกรรมของตัวเองว่ากรรมที่เป็นอกุศลที่ดั่งเดิมีก่อนที่จะตายนี่กรรมที่เป็นอกุศลมีไหม แล้วกรรมที่แบ่งกุศลนั้นทิ้งเราหรืออย่างเทวดาและนางฟ้าทุกคนก็ปฏิบัติตามท่านรองความว่าไม่มีเทวดาไม่มีนางฟ้าองค์ไหน <c oughs> ที่ไม่มีบาปก,กรรมต่อท้ายอยู่เบื้องหลังควบคุมอยู่เบื้องหลังนั้นเทวดาและนางฟ้าทุกองค์ก็ตั้งใจความเป็นกุศลหวังป่ินานเมื่อคุยกับเธอจบ ก็ถามเธอว่าเธอมีอะไรจะสั่งไปถึงพวกบ้านไหมเธอก็ตอบว่าฉันก็ขอสั่งสั่งตามท่านท่านเขียนหนังสีอแล้วก็บอกเขาด้วยนะว่าฉันคนชื่อปออยู่หน้าตายเมื่อยุห้าสิบเจ็ดปีอาชีพเดิมจับปูแล้วก็ขายปูต่อมาเมื่อสี่สิบปีเสร็จก็แปลกดว,ว่าเป็นนักบุญ เวลานี้มีความสุขมากแต่ว่าไอ้กรรมเก่าขบัรดาลูกหลานทุกคนที่อยู่ในเมืองมนุษย์คิดว่าการฆ่าสาัตว์ชีวิตเป็นปัจจัยเกิดความสุขกับตัวเอง้นความจริงไม่จริงมันยันลากแหววใยภปูจะมีความทุกข์หนักความสุขนิหนึงที่ทำให้ร่างกายอิ่มไม่มีความสำคัญไม่คุ้มครองไม่คุ้มกัน ฉะนั้นขอบรรดาลูกหลานนะพี่น้องทุกคนจนละบาปอุศลทํางานรับจ้างเขาที่ไม่เป็นบาปดีกว่าหรบรรดาท่านพุทธบริษัททงหลายโดยทวนนามองดูเวลาแล้วก็เหลือนาทีเสศษจจะหมดเทพที่ตั้งไว้ก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ขุนผลจงมีแดบบรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี